พร้อมยังยืนขากว้างเลย ขากว้างไว้ขยับขาเดียวปลายเท้า มือให้มามือกว้างโอเค มองไหน มันอยู่ที่เดิมไม่ต้องไปมองหรอกไม่ต้องไปมองแผ่นยาง มองบอล คิด1 2 3ทำให้เร็วเลย1 2 3 1เลยแตะ2 3รับไหม1แตะ2 3 2ตีมือ3รับบอลแต่ทำภายใน2วิ เพราะเวลาอยู่ในสนามมันมีเวลาคิดแค่วิเดียว เฮ้ยมองบอลนี่อย่ามองตรงนั้นเราเหยียบโดนอยู่แล้วถ้าเรายืนขากว้างมันไม่ได้เหยียบ เอาเลย ปึ๊บดีมากลูกแรกผ่าน มือหา ใช้สมองทำงานอย่าใช้แรงเดียว ปึ๊บ บอล เยี่ยมตีมือ ปึ๊บเข้ามา1 2 3 1 2 3รับบอลปึ๊บดีมากสุดยอด1 2 3ปึ๊บรับบอลโอ้สุดยอด1 2ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมองบอลมองบอลทำไมไม่เป็นไรเซตติ้งมา ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ1 2ปึ๊บดี มา โอ้สาม ปึ๊บมือเซตมาปึ๊บมือไม่เซตไงมือไปอยู่หน้าขาทำไมมือขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บตามดีถูกต้องตีตัวขึ้น เซตแล้วดีตัว โอเคต่อเนื่องปึ๊บ ปึ๊บดี มา2 3ปึ๊บดีอีก2ลูก1 2ปึ๊บที่เราทำเร็ว1 2 3ปึ๊บอีกลูกหนึ่งเอ็นโก่งข้างหน้าจะเอ็นข้างหลัง ปึ๊บเยี่ยมดีมากลุกเซตขึ้นมา ปึ๊บโอเค ปึ๊บเยี่ยม ปึ๊บมือกว้าง กว้างไว้กว้างไว้ กว้างไว้ มือกว้างไว้โอเค ปึ๊บ รวบดีมากลุก setting set ดีเยี่ยม ปึ๊บแก้ว สองลูกสองลูก setting ปึ๊บดีเฮ้ยขึ้นบอลแบบไหนสองลูกเหมือนเดิม ลูกซ้ำยังมี มองดิมองบอลมองบอลมองบอลมันถึงจะมี action ต้องมองบอล เยี่ยมดูนึง เฮ้ยอีกที อีกที เฮ้ยสุดยอดเฮ้ 9อย่าล้มที่9ด้วยขึ้นมาดีตัวขึ้นกิน แตะปึ๊บฝั่งเดิมอ่ะฝั่งเดิมก็ได้เอา ได้หมดแล้ว กินเร็วทำเร็วกว่านี้สมองทำงานช้าอึ๊บ9เยี่ยมลุก ลุกขึ้นมา เซต แตะปึ๊บมองบอลปึ๊บดีลุก ปึ๊บ9แตะสลับปึ๊บดีมากลุก ปึ๊บ ปึ๊บเยี่ยม แห้งๆไงที่อาจารย์ถามหาคุณจะฟื้นรถล้มหาย ผมมีเวลามาหาเวลามาซ้อมนะ ไอ้ตรงกลาง ดีไปลุก เซ็ต ตุ๊บแตะลุก เยี่ยม ดีมากเร็วลุก มือหายมือหาย set position มันต้องมีมือด้วยไม่ใช่ขาเดียว เยี่ยมลุก เร็วเซ็ตดี เยี่ยมลุก เซ็ต หนึ่งสองสามดี เร็วเร็วเร็วมันต้องบินนะมันต้องบิน บินก็เท้าหน่อย เยี่ยม เร็วเร็วลุกลุกอีกสองลูก หนึ่งสอง ดีลูกหนึ่งลูกหนึ่งเร็ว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  เยี่ยม แตะปิ้ง เยี่ยมลงย้ายออก อย่าให้เขาเซ็ต เอาเซ็ตก่อน แตะปิ้งเยี่ยม แตะปิ้งดีมาก มา โอ้ที่ไหน เซ็ตมือกว้างตัวใหญ่เข้าไว้ ดีมาก ปิ้ง เฮ้ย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 สองมือไปทีเดียวจบเลย ถ้าไปมือเดียวต้องตามเก็บ reaction ต่อเนื่องเลยเสียเวลาเสียพลังงานด้วย react บินดีมาก สุดยอดสุดยอดเลยอีกสามลูกเลย เอ้า react ดีมาก ลูกอีกสองลูกสองลูก ไป ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ปิดมือนะ